แนะนำการเลือกใช้ปุ๋ยในเครือของจอรคอยให้เหมาะสมกับต้นขิงต้นนี้นะครับผมขอจัดการดูแลให้อยู่ในประเภทต้นไม้เก็บเกี่ยวหัวครับคือเราเน้นให้หัวมันใหญ่ผลผลิตก็จะเยอะขึ้นยกตัวอย่างเช่นหัวหอมที่เก็บหัวขายกระเทียมที่เก็บหัวขายหรือมันสำปะหลังมันเทศมันอะไรก็แล้วแต่พืชตระกูลมันทั้งถ่ายเหล่านี้เราต้องการหัวเป็นพิเศษใช่ไหมซึ่งหลักของต้นไม้เหล่านี้พื้นฐานของเขาคือเป็นไม้ล้มลุกครับอายุเขาสั้นดังนั้นเขาจึงกิน ปุ๋ยที่เก่งมากๆเลยแล้วยิ่งปุ๋ยปริมาณถึงขั้นมันก็ส่งเสริมทําให้หัวของต้นไม้เหล่านี้เนี่ยมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของปุ๋ยมันอยู่ที่ความครบถ้วนของปุ๋ยฉะนั้นถ้าเกิดเราใส่ปุ๋ยที่มีปริมาณที่ เพียงพอพอเหมาะพอสมแล้วก็ครบส4ทธานอาหารเนี่ยมันก็ส่งเสริมทําให้ต้นไม้เหล่านี้มีหัวที่ใหญ่มากขึ้นผลผลิตมากขึ้นแข็งแรงสมบูรณ์มากขึ้นกว่าเดิมครับซึ่งจริงปุ๋ยของจอรนคอยเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ประเภทนะครับนั่นคือปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ําแล้วก็อาหารเสริมต้นไม้เช่นฮิวเช่นแอคมีและจะมี2สูตรใหญ่ๆนะครับนั่นคือบํารุงต้นบํารุงใบบารุงรากอีกสูตรหนึ่งคือบํารุงดอกบารุงผล งั้นเรามาทำความเข้าใจเรื่องปุ๋ยก่อนนะครับปุ๋ยที่ผมอยากจะแนะนําในเคสนี้นะฮะประเภทแรกคือปุ๋ยเม็ดมันจะมีอยู่ทั้งหมด5สูตรด้วยกัน3สูตรแรกเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีอีก2สูตรคือปุ๋ยอินทรีย์เอาปุ๋ยอินทรีย์เคมีก่อนครับว่ามันก็จะมีสูตร JC 633สูตรทองล้น835แล้วก็สูตรมูลข้างคาว6 3สซึ่งตรงนี้เราเลือกใช้ตัวไหนก็ได้นะฮะ มันคุณภาพเดียวกันหมดเลยค่าอาหารครบ14ธาอาหารตามที่ต้นไม้ต้องการเลยแต่มันต่างกันตรงที่ออปชั่นเสริมครับคุณสมบัติพิเศษยกตัวอย่างเช่นปุ๋ยเจ 4, 6 3 3ัตัวนี้จะมีซิลิกานนโนในการเคลือบเม็ดปุ๋ยมันจะมีคุณสมบัติในการปรับสภาพดินซักดินครับฆ่าเชื้อโรคในดินลดความเป็นกรดเป็นด่างในดินปรับสภาพดินให้มันเป็นกลางมันก็เลยเหมาะเป็นปุ๋ยตัวแรกที่พี่น้องเกษตรกรควรจะนําไปใช้เพราะตอนนี้ผมไม่รู้เลยครับว่าดิน นั่นเพื่อนเป็นยังไงมีความเป็นกรดเป็นด่างขนาดไหนมีเชื้อโรคเชื้อราเยอะหรือเปล่าก็ใช้ตัวนี้เลยครับปุ๋ยเจซีออาในการปรับโครงสร้างดินปรับสภาพดินปรับระบบนิเวศก่อนครับโดยเฉพาะยิญญ่งถ้าเกิดเพื่อนๆใช้แต่ปุ๋ยเคมีมาโดยตลอดหรือแปลงนั้นมีประวัติในการใช้ปุ๋ยเคมีดินเป็นกรดชอบมีปัญหาเรื่องของเชื้อโรคเชื้อราควรใช้ตัวนี้ครับประเดิมเรื่องก่อนครตัวต่อมาคือทองล้นครับทองล้น835ลักษณะเด่นของเขาคือมีกรดฮิวมิกฟูวิกซึ่งตัวนี้มันจะส่งเสริมทํให้ Hi ตัวปุ๋ยเนี่ยมันจะค่อยๆปลดปล่อยในปริมาณที่พอเหมาะพอสมแล้วก็ยังสามารถทําให้ตัวปุ๋ยเนี่ยมีอายุการใช้งานที่นานมากขึ้นครับปลดปล่อยธาตุอาหารได้นานสเสบียงมันก็จะเยอะต้นไม้มันก็จะได้กินสารอาหารอยู่อย่างต่อเนื่องส่วนปุ๋ยมูลข้างคาวคนสามพี่น้องเกษตรกรหลายคนถามผมมามากเลยครับว่ามันต่างกับเจสิโอมสามยังไงความต่างต่างตรงที่ลักษณะเด่นนี่แหละครับปุ๋ยมูลข้างคาวจะมีอินทรีย์วัตถุเป็นมูลข้างคาวสูงมากๆแล้วก็มีกรรมฐานสูงเหมาะสําหรับ ไล่ศัตรูพืชประเภทหอยครับและอินทรียวัตถุเหล่านี้มันก็จะเป็นอาหารสาหรับจุลินทรีย์ในดินอีกด้วยก็แล้วแต่ว่าเมื่นจะเลือกตัวไหนนะฮะถ้าเกิดอยากให้ผมเลือกให้ก็เดี๋ยวทักมาหลังไหม่แล้วกันว่าควรจะเป็นตัวไหนดีแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่เคยใช้ตัวไหนเลยผมแนะนําว่าเป็นปุ C ๋ยเจสิโอมสามกว่เดิมเรื่องอย่างที่ผมบอกไปครับปรับนะบบนิเวศของต้นไม้ของเพื่อนให้ดีก่อนแล้วเราต่อไปจะใช้ทองล้นจะใช้มือข้างาวหรือจะใช้เจสิโอมสามต่อเนื่อง ก็แล้วแต่ครับส่วนอีก2สูตรที่เหลือครับมันคือปุ๋ยอินทรียปุ๋ยอินรีย์จะมีอยู่2สูตรด้วยกันนั่นคือทองล้นสีเขียวกับ1อินทรียดินตัวนี้จะเป็นปุ๋ยอินทรียร์100%นะฮะไม่ใช่อินรียเคมีไม่เหมือนกับปุ๋ยอินรียเคมี3สูตรแรกที่ผมบอกไปคําว่าอินทรีย์เคมีเนี่ยมันเป็นชื่อทางกฎหมายครับเคมีที่อยู่ในปุ๋ยของจรคอยสกัดมาจากธรรมชาติร้อเเฮะเพราะฉะนั้นจะไร้สารตกค้างแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่สบายใจคําว่าเคมีก็อาจจะใช้เเปป็็นนนนุ๋ยยอิทรรีี์กได้้พาะตัวัวมเป็น ออร์แกนิกแบบ100%ตสองตัวนี้คุณภาพเท่ากันครับสำหรับปุ๋ยน้ําฉีดพ่นให้ทางใบเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าจําเป็นไหมจําเป็นครับยิ่งเคสต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยจำเป็นต้องใช้มากๆครับเพราะมันกินปุ๋ยเก่งมันจําเป็นต้องเอาไปเลี้ยงลําต้นเอาไปเลี้ยงลูกเอาไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกายการฉีดพ่นปุ๋ยน้ํามันคือการย่นย่อระย,ย,ย,ยะทางครับถ้าเกิดเราหว่านแต่ปุ๋ยเม็ดอย่างเดียวเนี่ยกว่ามันจะดูดซึมกว่ามันจะผ่านอุปสรรคต่างๆนานาจนเข้าไปสู่ท่อน้ําเลี้ยงจนเข้าไปเก็บอยู่ใต้ใบเนี่ยมันอุป เยอะเพื่อการตัดอุปสรรคเหล่านี้ทิ้งใช้วิธีการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำให้ทางใบครับเหมือนกับส่งอาหารแบบ ดีลิเวอรี่ถึงบ้านเลยครับฉีดพ่นปุ๊บเข้าใต้ใบดูดซึมเอาไปใช้ได้ทันทีเลยไม่ต้องรอการดูดซึมใดใดทั้งสิน้นฉีดพ่นให้ต้นไม้ได้ใช้ก่อนฮะช่วงเวลาที่ต้นไม้กําลังใช้อยู่เนี่ยช่วงเวลานั้นธาตุอาหารที่ได้จากรากมันก็ถึงใบพอดีครับต้นไม้ก็จะมีธาตุอาหารได้กินอย่างพอเหมาะพอสมอย่างต่อเนื่องนั่นเองทําให้ต้นไม้เห็นผลไวครับซึ่งปุ๋ยน้ำเนี่ยมันขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยเคมีอย่างที่ผมบอกไปครับเคมีนี้สกัดมาจากธรรมชาติ100ที่มันต้องขึ้นปุ๋ยเคมีก็เพราะว่าในสตเนี่มันไม่มี อินรีย์วัตถุครับมันก็เลยไปขึ้นเป็นทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์ไม่ได้เป็นเคมีแต่เป็นเคมีที่สกัดมาจากธรรมชาติ100%ยเปอร์ตไรสารตกค้างครับมันก็จะมีสองสูตรด้วยกันครับสูตรบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากนั่นก็คือปุ๋ยน้ํา301ครับสีเขียวซึ่งเป็นปุ๋ยที่มีธาตุอาหารครบ14ธาตุอาหารครับโดยเน้นแมกนีเซียมธาตุเหล็กสังกะสีบำรุงโตครับเขียวทนเขียวนานถ้าจะให้ดีมากขึ้นนะครับควรจะผสมใช้ควบคู่กับฮิ้วก็จะดีมากเลยตัวฮิ้วจะเป็นไคโตสารฉีดพนเข้าไป,ปบ ผสมรวมกันแล้วเนี่ยมันจะช่วยปรับสภาพน้ําให้มันละเอียดมากขึ้นแล้วก็ช่วยเคลือบลําต้นครับทำให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่งขึ้นป้องกันเชื้อโรคเชื้อราดักจับเชื้อโรคเชื้อรา แล้วยังเป็นสารจับใบให้กับต้นไม้ได้ด้วยตัวนี้แหละเป็นอาหารเสริมสําหรับต้นไม้มันก็จะมี2ส,สูตรครับหิวหนึ่งสำหรับไม้ล้มลุกไม้ขนาดเล็กเพราะมันจะเน้นทําให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่งส่วนหิวสองครับสำหรับไม้ยืนต้นไม้ขนาดใหญ่เพราะมันจะเน้นเรื่องของการดักจับเชื้อโรคเชื้อราแล้วก็จะมีตัวเสริมอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นคือแอคมีเป็นสมุนไพรเอาไว้ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราตัวหิวเป็นตัวจับตัวแอคมี่เป็นตัวจัดการครับจัดการเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่บริเวณล,ลำต้นและบริเเเววณณใใบบถ้้้าป็นนริพืช เจสิวอมสามแอคเนี่ยใช้ไม่มากครับผสมฉีดพ่นเดือนละ1ครั้งก็พอยกเว้นแต่ว่าถ้าเกิดต้นไม้เราติดเชื้อโรคเชื้อราแล้วเนี่ย อันนี้ฉีดพ่นไปเลยครับ one, วันเว้นวันวันเว้นวันครับประมาณอาทิตย์หนึ่งจนกว่าจะหายและถ้าอยากให้ต้นไม้เราโตมากขึ้นกว่านี้อย่างสมบูรณ์แบบมากกว่านี้ผมแนะนนอีกตัวหนึ่งครับนั่นคือพลาสวันพลัสวันเนี่ยมันคือกรดอะมิโน,โนครับพอเราฉีดพ่นไปปุ๊บกรดอะมิโนนี้มันจะดูดซึมแล้วใช้ได้ทันทีเลยครับโดยที่ไม่ต้องรอสังเคราะห์แสงต้นไม้ในพาวลามันกินธาตุอาหารปุ๊บมันก็จะเอาไปเก็บไว้เป็นแป้งรอสังเคราะห์แสงปรุงแป้งนี้ให้กลายมาเป็นน้ําตาลปรุงน้ําตาลให้กลายมาเป็นกรด รอปรุงอาหารครับฉีดพ่นต้นไม้นําไปใช้ได้ทันทีเลยถือว่าเป็นปุ๋ยก๊อกแรกสาหรับต้นไม้เอาไปใช้ก่อนเลยครับช่วงเวลาที่ต้นไม้ใช้ธาตุอาหารในปุ๋ยน้ําที่กักเก็บไว้ใต้ใบมันก็เริ่มถูกปรุงไปเป็นกรดอะมิโนเป็นปุ๋ยก๊อก2ครับและช่วงเวลาปรุงอาหารนี้ธาตุอาหารที่มาจากดินมันก็ขึ้นถึงใต้ใบพอดีกลายเป็นปุ๋ยก๊อก3นั่นเองจนคอยมีปุ๋ยแบบ3ก๊อกแบบนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบประมาณจํากัดเราอาจจะใช้แค่ปุ๋ยก๊อก2ปุ๋ยก๊อก3ก็ได้ไม่ต้องใช้ปุ๋ย ล็อกแรกก็ได้อันนี้แล้วแต่งบประมาณของเพื่อนนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ต้นไม้ฟื้นตัวเร็วเติบโตัวไวก็ควรจะใช้พวบคู่กับ plus one ด้วยฮะอีกสูตรหนึ่งคือสูตรบำรุงดอกผลก็จะคล้ายๆกับบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากนั่นแหละแต่ กลับกันครับเปลี่ยนจาก301เป็นเอพตัวเพคือธาตุอาหารครบ14ธาตุาาเหมือนกันครับโดยเน้นแคลเซียมโบรอนส่วนหิวใช้เหมือนเดิมแอกมี่ใช้เหมือนเดิมถ้าเกิดอยากจะเพิ่มการบำรุงให้มันมากขึ้นมีปุ๋ยกก1ก๊ออ2ก๊อก3ครบก็จะต้องเพิ่มพล u s 2อีกขวดหนึ่งด้วยครับ plus 2ูเนี่ยเป็นกรดอะมิโนที่มันจะเน้นเรื่องของการบำรุงดอกบำรุงผลโดยเฉพาะอันนี้คือปุ๋ยของจรคอยมันจะมีอยู่ประมาณนี้นะฮะซึ่งปุ๋ยน้ำทั้งหมดทั้งมวลน,นี้นะครับสามารถผสมรวมใช้ได้ในคราวดเดียวกันได้เลยนะ ใส่ยูโรงไปก่อนแล้วค่อยใส่อย่างอื่นตามแต่ไม่ควรจะใส่ผสมรวมกับพวกสารเคมียาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงหรือปุ๋ยเคมียี่ห้ออื่นๆเพราะว่าผมไม่รู้เลยครับว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้างผมเคยมีประสบการณ์ว่าใช้ร่วมกับสิ่งเหล่านี้แล้ว มันกลายเป็นเมือกครับแล้วก็ไม่ควรผสมกับพวกเชื้อจุลินทรีย์ครับบิวเวอรยเมทาไรเซียมไตโคเดอร์มาหรือเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆเพราะต,ตัวหิ้วมันจะดักจับพวกเชื้อพวกนี้หมดเลยดังนั้นไม่ควรจะผสมรวมกันครับทีนี้มันก็อยู่ที่วัตถุประสงค์การใช้ปุ๋ยของเพื่อนละครับว่าเพื่อนๆมีวัตถุประสงค์อย่างไรซึ่งมาประเภทนี้เนี่ยผมก็จะแบ่งออกเป็น2ช่วงอายุด้วยกันคือช่วงบำรุงการเจริญเติบโตคือวัยกำลังโตตั้งแต่เล็กๆจนถึงโตกับอีกช่วงคือช่วงเก็บผลผลิตอันนี้ผมก็ไไมมม่่่รู้นน้้้เเหืืออออนนนนนนกัวาตตีขงพ อยู่ในช่วงเวลาไหนเอาอย่างนี้แล้วกัน ผมจะเล่าวิธีการใช้ตั้งแต่ต้นทางจนจบเลยดีกว่าครบวงจรเลยเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วกันในคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับผมแค่รวบรวมตามสถิติที่เกิดจากประสบการณ์ตัวผมเองและลูกค้าหลายๆท่านที่เคยใช้ตามสูตรผมแล้วเกิดความประทับใจแต่ผมต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าผมแนะนําเรื่องของวิธีการใช้ปุย๋ยในเครื่องจอนคอยเท่านั้นส่วนเทคนิคอื่นๆวิธีการต่างๆตามทฤษฎีตามภูมิปัญญาชาวบ้านตามปรากันเกษตรผมจะ ไม่แตะนะฮะเพราะผมเชื่อว่าเพื่อนๆเ,เก่งมากกว่าผมอยู่แล้วครับงั้นเราเริ่มมาตั้งแต่การเริ่มเตรียมดินเตรียมความพร้อมในการลงต้นกล้าก่อนเลยครับส่วนมากแล้วพืชประเภทนี้เราจะปลูกแบบยกแปลงใช่ไหมครับทำเป็นไรไ่ๆเพราะฉะนั้นวิธีการปรับสภาพดินเนี่ย เมื่อเราไถาที่เราหว่านไปเลยครับปุ๋ยเจซีโอมสามสองกระสอบต่อ1นไร่ทิ้งเอาไว้1 5บหถึงสาวันครับเพื่อให้ปุ๋ยของเราเนี่ยปรับโครงสร้างดินก่อนในกรณีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะแช่ต้นพันธุ์เราอยากจะแช่มรดพันธุ์ก็สามารถทําได้นะครับโดยใช้ปุ๋ยน้ํา j c 3 0ยพลัสวันฮิวผสมลงในน้ําแช่ได้เลยนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงหรือสัก1คืนก็ได้แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนใครเคยแช่ขนาดไหนเคยเคยแช่ระยะขนาดไหนก็แช่ ประมาณนั้นได้เลยใช้ปุ๋ยน้ำของจอรนคอยร่วมด้วยได้ครับและเทคนิคพิเศษนะครับสำหรับเมล็ดพันธุ์ถ้าเกิดเรากลัวไม่อยากจะให้มแมลงเนี่ยมาคาบเมล็ดพันธุ์ของเราไปเนี่ยก็อาจจะแช่ด้วยน้ําบอระเพ็ดก็ได้เหมือนกันในการแชร่นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะใช้ยาฆ่าเชือ้อรายาฆ่ามแมลงหรือยาอะไรก็ได้ครับผมใส่ผสมรวมกันได้เลยแล้วก็ใส่แอคมีเข้าไปด้วยเพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อราในท่อนพันธุ์ของเราแต่ก็อย่าแช่นานเกินไปนะครับเพราะว่าการแชร่ด้วยปุ๋ยน้ําของจอรนคอยเนี่ยอาจจะทําให้รากมัน งอกเร็วถ้าเกิดเอาเข้าเครื่องเนี่ยบางทีอาจจะทําให้รากขาดได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับหลังจากนั้นก็เอาต้นพันธุลงได้เลยครับเมื่อลงต้นพันธุ์เรียบร้อยแล้วเราอาจจะหว่านอีกสักหนึ่งรอบครับเป็นปุ๋ยเม็ดสูตรไหนก็ได้1กระสอบต่อหนึ่งไร่ส่วนปุ๋ยน้ําเรารอให้ใบมันแตกก่อนครับเมื่อใบมันออกแล้วเราก็ฉีดพ่นปุ๋ยน้าครับสูตรเดียวเลยคือสูตรบํารุงต้นบ,บ,าบํา 1, รุงใบบํารุงราก JC 3 0 1พูนยวหนหิ้วหนึ่งแล้วก็แอกมีปุ๋ยน้ํานี้นะครับฉีดพ่น ทุกๆ5าวันก็ดี7วันก็ได้14วันก็ได้ส่วนแอคมีผสมใช้เดือนละ1ครั้งก็พอฉีดพ่นไปจนกว่า เราจะฉีดพ่นไม่ได้หรือฉีดพ่นไปจนกว่าถึงช่วงเก็บเกี่ยวของมันเลยส่วนปุ๋ยเม็ดครับพอกลางฤดูกาลก็ใส่อีกหนึ่งรอบแล้วก็รอเก็บเกี่ยวผลผลิตเลยเมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเราก็กลับเข้าสู่ข้อหนึ่งใหม่ครับปรับที่ไถที่หวานปุ๋ย JC63 หกสามสามสองกระสอบต่อหนึ่งไร่เท่านั้นก็พอครับสรุปแล้วเราจะใช้ปุ๋ยเม็ดฤดูกาลหนึ่งเนี่ยสี่กระสอบต่อหนึ่งไร่ครับสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนปุย๋ยมาใช้ปุ๋ยในเครื่อของจอห์นคอยแบบกลางฤดูกาลเนี่ยคือเราเคยใช้ปุย๋ยเคมีมา เดิมก่อนแล้วรอบต่อไปจะเปลี่ยนเป็นปุ๋ยของจอรนคอยและผมแนะนําว่าให้ผสมปุ๋ยเคมีเดิม กปุ๋ยเม็ดของจอรนคอยเนี่ยอย่างละครึ่งครึ่งแล้วก็หวานเหลวฤด,ดูการหน้าเราค่อยใช้ปุ๋ยของจอรนคอยแบบฟูลเซตเต็มสตรีมครับถ้าเพื่อนเพจะปลูกต้นไม้นี้แบบรายต้นเอาใส่กระถางหรือปลูกแค่ต้น2ต้นไม่ได้ปลูกเป็นไร่ก็สามารถทําได้ครับปุ๋ยน้ําฉีดพ่นเหมือนเดิมส่วนปุ๋ยเม็ดครับใช้แค่หยิบมือเดียวอย่างที่ผมบอกไปครับปุ๋ยเมเ็ดเราใช้1กระสอบต่อหนึ่งไร่เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคิดคํนนานวณหารได้เลยครับหไร่เนี่ยมันได้กี่ต้นและนี่ห่ต้นเนี่ยต้องใช้กี่หยิบบมือเเรราใช้นิดดียวคั เพื่อนๆอาจจะใส่3ครั้งต่อ1ฤดูกาลเหมือนหวานแบบไร่ก็ได้หรือจะใส่เดือนละ1ครั้งก็ได้เหมือนกันเราปลูกน้อยเรามีเวลาดูแลเยอะจะใช้แบบวิธีการนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับส่วนปุ๋ยน้ำก็ฉีดพ่นในปริมาณที่เท่าเดิมครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมมากไปกว่านี้นะครับก็เข้ามาชมศึกษาข้อมูลได้ด้วยตนเองนะฮะในเว็บไซต์บูลินออนไลน์ .org ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยในนั้นผมได้รวบรวมทั้งองค์ความรู้เทคนิคต่างๆและรีวิวจากผู้ใช้ปุ๋ยใน เครื่อของจอร์นคอยผมได้รวบรวมไว้ในเว็บไซต์นี้แล้วครับสรุปนะครับการเลือกใช้ปุ๋ยของจอร์นคอยให้เหมาะสมกับต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยไม่ว่าต้นไม้นี้จะอยู่ในช่วงเวลาไหนก็ตามเราก็สามารถใช้ปุ๋ยของจอร์นคอยได้เสมอครับไม่ต้องเปลี่ยนสูตรก็ได้เพราะมันครบจบในสูตรเดียวอยู่แล้วมันมีทาตนอาหารครบ14ทาตนอาหารครับเพื่อนๆไม่ต้องเปลี่ยนเปรียบเสม,มือนคนเราครับจะวัยเด็กวัยผู้ใหญ่วัยกลางคนหรือวัยชราจะเป็นฝรั่งจะเป็นคนไทยจะเป็นคนแอฟริกาหรือคนยุโรปก็จําเป็นต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่เหมือนกันต้นไม้ก็เช่น เดียวกันครับปุ๋ยหงจรคอยมีครบแล้วไม่ต้องเปลี่ยนสูตรละฮะไม่เหมือนกับปุ๋ยตามท้องตลาดที่ต้องเปลี่ยนสูตรเพราะเขามีไม่ครบ14ธาตุอาหารตามที่ตนมาต้องการเหมือนกับสูตรนี้ครับซึ่งจะเลือกใช้ปุ๋ยเม็ดในสูตรไหนก็แล้วแต่เพื่อนครับชอบเจสีหอมสามก็ใช้มูลขางข้าวโ่งสามก็ใช้ทองล้นก็ใช้ได้ผมก็จะยินดีจําหน่ายได้ทุกสูตรครับคุณภาพเท่ากันหมดมันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของเพื่อนอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นฮะว่าปุ๋ยแต่ละสูตรมันมีคุณสมบัติพิเศษทีีตต่่่่แแตตตกกกาางัันนนนไปปเเเเ้้้ยยอคคคะถิดพืๆใชุ๋ มีมาโดยตลอดหรือเพิ่งเริ่มใช้เป็นครั้งแรกผมแนะนําควรจะเริ่มประเดิมเรื่องด้วยปยุ C ๋ยเจสิอสามในการปรับโครงสร้างดินซะกอ่อนหลังจากนั้นค่อยเลือกเป็นปุ๋ยที่เพื่อนๆชอบใจเลยครับแล้วการบํารุงต้นไม้ของเพื่อนมันจะมีพื้นฐานที่ดี เติบโตได้ไวแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวส่วนปุ๋ยน้ำก็อยู่ที่เพื่อนๆแหละครับวันเพื่อนเจะน,น้นอะไรถ้าเน้นบํารุงต้นก็ใช้สูตรนี้ถ้าช่วงนี้อยากจะบํารุงดอกให้เกิดดอกผลก็ใช้สูตรนี้ต้นไม้ที่เราเก็บเกี่ยวหัวมันเป็นการบํารุงต้นบํารุงรากก็ใช้สูตรสีเขียวแต่ถ้าเกิดเพื่อนเอยากเห็นดอกเห็นผลก็ใช้สูตรนี้ครับปุ๋ยน้ําเนี่ย สับแค่2อ,อย่างครับไม่3ามก็เอฟพัดไม่พัดวันก็พัดถูส่วนฮิวส่วนแอค e มีใช้เหมือนเดิมเลยครับแค่นี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการในการเลือกใช้ปุ๋ยของจอนออยให้เหมาะสมกับต้นไม้ของเพื่อนๆแล้วครับสำหรับปุ๋ยเม็ดและปุ๋ยน้ํายิ่งเราใส่บ่อยผลผลิตของเรามันก็จะเพิ่มมากขึ้น ตนน้นไม้มันก็จะมีอาหารได้กินอย่างต่อเนื่องต่อไปไม่รู้จบนั่นเองสุดท้ายนี่นะครับผมอยากจะบอกว่าปุ๋ยของจอนคอยทุกตัวไม่ได้มีส่วนช่วยในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรให้มากขึ้นแต่คนที่เคยมีประสบการณ์ใช้แล้วผลผลิตดีมันเกิดจากที่ว่าต้นไม้เขาสมบูรณ์ ปุ๋ยของจรคอยทําหน้าที่ในการทําให้ต้นไม้ของเพื่อนสมบูรณ์แข็งแรงตามธรรมชาติของเขาให้มากที่สุดเป็นการเพิ่มศักยภาพให้ต้นไม้เนี่ยได้เติบโตได้ยอย่างสูงสุดเมื่อต้นไม้สมบูรณ์แข็งแรงมันก็จะผลิตผลผลิตของเราให้ได้มากขึ้นแต่มันจะมากหรือจะน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวของต้นไม้ของเราด้วยนะฮะปุ๋ยของจรคอยนี้จะช่วยทําให้ต้นไม้มีศักยภาพที่ มากขึ้นตามที่มันควรจะเป็นตามธรรมชาติถ้าเกิดเพื่อนๆใช้อย่างต่อเนื่องผลผลิตเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนฮะส่วนจะมากหรือจะน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับพันธุ์พืชของเพื่อนลมฟ้าอากาศระบบนิเวศและอื่นๆอีกมากมายที่ช่วยส่งเสริมศักยภาพของต้นไม้ให้เติบโตอย่างสมบูรณ์และแข็งแรงครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะฮะจนกว่าเพื่อนๆจะได้ลองใช้ด้วยตัวของเพื่อนๆเองและเพื่อนๆจะเห็นผลที่ชัดเจนเพราะต้นไม้ ไม่เคยโกหกเราครับถ้าปุ๋ยดีเดี๋ยวต้นไม้จะให้ผลผลิตเราที่ดีมากขึ้นต้นไม้เขาไม่โกหกเราอยู่แล้วไม่ต้องเชื่อผมครับแต่อยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้กับตัวเองดูครับทดลองดูว่าปุ๋ยที่ผมแนะนำเนี่ย มันดียังไงสำหรับตัวผมเองผมได้ประสบการณ์แล้วผมถึงบอกได้เต็มปากว่าปุ๋ยของจอรคอยเป็นปุ๋ยที่ดีมีคุณภาพและผมอยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้ครับเรื่องราวในคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมได้เล่าแบบคร่าวๆไม่ได้เจาะจงเป็นพิเศษพูดในประสบการณ์ที่แบบทั่วๆไปถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยพิเศษเพิ่มเติมหรือมีประเด็นนอกเหนือจากที่ผมได้พูดในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ติดต่อผมได้เลยครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้และผมหวังว่าปุ๋ยของจรคอยและตัวผมจะ มีโอกาสได้ช่วยให้ผลผลิตของพเพื่อนดีมากขึ้นกว่าฤดูกาลก่อนนะครับสวัสดีครับ